สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเคล็ดลับดีๆ ผู้หญิงคนไหนที่ไม่อยากอกหักต้องรู้ห้าลักษณะผู้ชายเจ้าชู้ที่ควรอยู่ให้ห่างโดยด่วนนะคะ ผู้หญิงร้อยทั้งร้อยมักกลัวผู้ชายเจ้าชู้ ชอบที่จะหว่านเสน่ห์ใส่ผู้หญิงทั่วไป ผู้ชายแบบนี้นะคะ นอกจากจะทำให้คุณน้ำตาเช็ดหัวเข่าได้ง่ายๆแล้ว เขายังมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆ แล้วก็มีเสน่ห์จนคุณไม่อาจถอนใจได้อีกด้วย ทางที่ดีก็อย่าตกบ่วงเสน่ห์ของผู้ชายประเภทนี้จะดีที่สุดนะคะ หากไม่อยากช้ำใจเสียน้ำตากลับมาโดยลักษณะผู้ชายเจ้าชู้ที่สังเกตได้ก็มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ มือไม้อยู่ไม่สุข สำหรับพฤติกรรมแรกที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ ผู้ชายเจ้าชู้ มือจะอยู่ไม่สุข เมื่อมีโอกาสได้คุยกับคุณ เขาจะหาโอกาสจับแก้มจับมือโอบไหล่คุณแบบเนียนๆ ซึ่งหากใครเจอผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้ บอกได้คำเดียวว่าเขานั่นคือเพลย์บอยอย่างแน่นอน ข้อสองนะคะ ก็คือติดต่อไม่ได้หายไปไม่บอก ผู้ชายเจ้าชู้มักมีลักษณะติดต่อยาก อยู่ๆจะมาก็มา อยู่ๆจะหายไปก็เงียบไปเป็นวันเป็นคืน โดยที่คุณไม่สามารถติดต่อเขาได้ ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เนื่องจากยุคนี้ใครก็มีโทรศัพท์มือถือ หากเขาไม่ติดต่อมานั้นเป็นสัญญาณว่าเขานั้นกำลังอยู่กับสาวอื่น บ่อยครั้งที่คุณเห็นว่าเขาหายไป และเขาแก้ตัวว่างานยุ่ง ซึ่งแท้ที่จริงแล้วก็ไม่เป็นเช่นนั้นหรอกค่ะ โปรดจำไว้ว่าแม้ผู้ชายจะงานยุ่งเพียงใด เขาก็สามารถหาเวลามาพบกับคุณ หรือว่าโทรหาคุณได้เสมอหากว่าเขามีความเอาใจใส่คุณมากพอ ข้อสามนะคะ สายตาอยู่ไม่นิ่ง เวลาที่คุณคุยกับเขา สายตาของเขาจะไม่จับจ้องมาที่คุณคนเดียว แต่จะเผลอไปมองสาวๆคนอื่นตลอดเวลา บางทีก็ส่งสายตาหวานเชื่อมไปให้ผู้หญิงด้านหลัง ในกรณีนี้นะคะ ใครเจอแบบนี้ควรรีบชิ่งไปให้เร็วที่สุดจะดีกว่า เนื่องจากเขาถือเป็นหนุ่มเจ้าชู้ตัวพ่อเลยนะคะ ข้อสี่ก็คือเอาใจเก่ง ผู้ชายเจ้าชู้มักจะรู้ว่าผู้หญิงต้องการอะไร เขาจึงเอาใจผู้หญิงเก่งและทำให้ผู้หญิงหลงเขาหัวปักหัวปั๊ม ผู้หญิงบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นกับดัก แต่บางคนรู้แล้วก็เต็มใจและเดินเข้าไปตกหลุมเอาเอง ก็คิดว่าตัวเองจะสามารถหยุดผู้ชายเจ้าชู้ได้แบบง่ายๆ ข้อห้านะคะ รุกหนัก ผู้ชายคนใดที่ประกาศเดินหน้าว่าจีบคุณทั้งการแสดงออกผ่านสีหน้าท่าทาง ภาษาพูด แล้วก็บางทีอาจจะหมายความว่าเขาเจ้าชู้ การที่เขาออกตัวแรงเป็นเพราะว่าเขาอยากได้คุณมาครอบครองอย่างรวดเร็วมากกว่า นี่ก็คือวิธีการสังเกตหนุ่มเจ้าชู้แบบง่ายๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทฤษฎีว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนจะต้องเป็นเช่นนี้เสมอไป คนเจ้าชู้มีหลายประเภท บางคนอาจจะเจ้าชู้เงียบๆ จนคุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน ทางที่ดีคุณจึงไม่ควรรีบตกลงปรงใจรักใคร โดยที่ยังไม่รู้จักดี ไม่เช่นนั้นอาจน้ำตาเช็ดหัวเข่าภายหลังได้นะคะ